อ้าวแฝดสองคนนะหนูดีหนูดีจะไปไหนกันครับเนี่ย
ไปเที่ยวงานวัดบางกะดีค่ะ
อ๋อเที่ยวงานวัดบางกะดีครับพอดี วัดบางกะดีเขามีงานประจำปีนะครับนี่คู่แฝดของหนูดีเขา ไปพร้อมกันยังพร้อมไปยังพร้อมแล้วก็ไป
แต่ว่าขาดได้ด้วย
อืม จะเดินกันไปนะครับ นี่นะครับทีมงานที่จะไปงานวัดกันครับวันนี้ ไป เดินครับเดินทางกันต่อยังไม่ถึงวัดเลยครับ ไปหนูดีเดินระวังรถด้วย นี่ครับหนูดี เดินกับคู่แฝดเขาวันนี้วันนี้คู่แฝดเข้ามาครับ พอดีน้องเข้ามาครับ น้อง เล่นด้วยกันทั้งวันเลยวันนี้ นี่ครับเดินทางกันต่อครับ นี่นะครับวัดจะถึงนะครับเดินข้ามสะพานก็จะถึงวัดแล้ว นี่แหละครับถึงแล้วครับงานวัดบางกะดีครับ
สำนักปฏิบัติธรรมแห่งครูบา
วัดบางกะดี
ในการฝึกจิตปฏิบัติธรรม จากก็ที่
วัดใกล้บ้านนะครับ
นะครับและโยมญาติหลายท่านหลายคนนะครับ ได้ให้การสนับสนุน ทำอะไรทำไปปฏิบัติแล้ว ครับวันนี้นะครับสิ่งสำคัญรายการหนึ่ง
โน่นครับดูดีอยู่ฝั่งโน้นยังไม่ข้ามถนนมาเลย
การสนองในศรัทธาของท่านสาธุชนนักบุญนักศรัทธาครับ
หาหนูดีข้ามถนนมาเร็ว
นะบุญผ้าป่า นะประจำปีเกิด เป็นผ้าป่าปีเกิดของนักบุญนักศรัทธาแม้ว่าศรัทธาใหญ่ศรัทธาแรงหนึ่งร้อย
เอาละครับ เดี๋ยวพาไปดูบรรยากาศภายในวัดกันครับ
จะได้รับ
อะไร
เป็นพระที่งามตา
เดี๋ยวพาดูบรรยากาศในงานครับ
นะที่จะไปได้ติดไว้ที่สร้อยที่จะได้นำไปห้อยไว้ที่คอกัน นะเป็นการสนองบุญสนองของพระพุทธองค์ อย่าได้ทิ้งไว้ครับอย่าไปพลาดที่หน้าพระจะประกาศไม่ได้ว่าเป็นบุญเป็นกุศลอะไร วันนี้น้องนภาอนุโมทนาด้วยใจกันครับสาธุสาธุเท่าแก่ใหญ่ใจดีกำลังบูชาในผ้าป่าปีนักษัตริย์เป็นปีเกิด
เดี๋ยวขึ้นไปไหว้พระข้างบนกันครับ
สาธุสาธุสาธุ ดา เท่าแก่ใหญ่ใจสปอร์ตยอดนักบุญประดับบูชา ผ้าป่าปีนักษัตริย์ด้วยเราไม่รู้จัก น้องหนึ่งร้อยบาทจากผ้าป่า นาปีนักษัตริย์ ครับ ชื่นใจ มาแล้วมาแล้วผู้ให้การสนับสนุน
เดี๋ยวดอกไม้มาไหว้พระกันก่อนครับ
จากในนามของคุณอนุชาติพินทองให้การสนับสนุน รู้ทั้งหมดเลยห้าร้อยบาทรายการอนุโมทนา สาธุ นะครับเป็นเจ้าภาพ และให้การสนับสนุนมาสามร้อย
ไหว้พระกันครับ
ยาสาธุสาธุ ดาขออนุโมทนากับคุณบุญญาคุณสมที่มา
เนี่ยหนูดีจุดธูปก่อนด้วยหนูดีจุดเทียนก่อนเร็ว
นะ ให้การสนับสนุนกับการบุญของ วัดบางกระดี่มาสามร้อยบาท ประกาศอนุโมทนา ดาวสาธุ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  นะ ลูกคอกับลูกหลาน นะดูดีมีความสง่างามท่านที่เคารพ
นี่หนูดีกำลังจุดเทียนกันอยู่ครับ
นะเป็น ของที่เรียกได้ว่าเป็นวัตถุมงคลที่ดูดีมีความสง่างาม นะสำหรับหลวงพ่อพระเจิม สร้อยนะเป็นสร้อยห้อยคอนะครับ นะหนึ่งร้อยบาทจากพระป่าปีนักษัตริย์ครับ นะเรียกได้ว่า ในการบูชา ผ้าป่าปีนักษัตริย์ นะของแต่ละท่านของแต่ละของแต่ละท่าน นะให้ไปติดสร้อย
จุดก่อนจุดก่อน
กับลูกกับท่านกับท่านครับ
จุดธูปก่อนแล้ว
นะให้หลวงพ่อพระยืนนะวันนี้เราได้น้อมนำนะครับ นะกิจน้ำบุญใบนี้ ปรากฏจากใบบนแห่งโพธิ์ใหญ่ นะที่ถวายพระนามพระพุทธเจ้าในพระนามที่พระพุทธองค์ได้ทรงตรัสรู้ศรีมหาโพธิ์ตอนนี้จะเป็นร่มเงา นะใน เธอไว้เธอไว้ นะจะได้เป็นร่มเงาให้กับเราต่อไปในภายภาคหน้า นะจะได้เป็นร่มบุญจากการบูชา นะในวันปีใหม่ให้เป็นปีใหม่และใบบุญในตัวของเราต่อไป นะ สาธุสาธุสาธุขอโมทนาศรัทธาจิตศรัทธาใจท่านที่นั่งไม่สะดวก นะคณะกรรมการและเจ้าหน้าที่ได้
หนูดีกำลังปิดทองครับ
สามสิบแปดประการ นะ ของวัดบางกระดี่ที่พุทธ
หนูดี ปิดทอง
สามสิบแปดประการ
เนี่ยหนูดีปิดทอง
นั่นหมายถึงความมั่นคงทุกอย่างก้าวที่เราก้าวเดินไป นะความมั่นคงนะทุกอย่าง
หนูดีหนูดี
สิบเก้านาที นะ ของดีกันนะ คณะบดีคณะบดีบอกครับเจ้าแห่งวัดพระมองตาคีรีวงศ์ทองผา บุรี สาธุครับ นะเป็นราคาจากจักรราศีปีเกิด นะจะได้ทำบุญในอาจารย์เรียกได้ว่าทำบุญปีเกิดในพระศาสนา ศาสนา นะจะเรียกได้ว่าเป็นหลักของพระศาสนา
ฮะ
นะ กายสบายใจ
หนูดีก็ปิดทองเสร็จแล้วนะครับ
นะที่หลั่งไหลไม่หยุดยั้งนะครับ ประกาศ บอกว่าท่านใด นะที่รอ พระอาจารย์จะขึ้นสู่วิหาร สิบเก้านาฬิกาสามสิบเก้านาที นะครับตอนนี้เหมือนว่า มาแล้วนะครับก็ รอเนาะ นะ โอ้ สาธุแม่ชีพระสิทธิ์ในพระ
วันนี้มาอยู่กับน้องเขาครับน้องสาวครับชื่อไออุ่นครับผม น้องไออุ่น คู่แฝดหนูดีเขา
ที่นะครับถวาย
หนูดีกับน้องไออุ่นครับปิดทองกัน แล้วก็ยายเขา
ถวายสักการะ
มา วันนี้ผ้าไม้นะครับ ผ้าทำจากไม้
นะหลวงพ่อพระอาจารย์ธนบดีนะหลวงพ่อพระอาจารย์ธนบดี ธนปฏิโมหลวงพ่อเจ้าวาดวัด
วันนี้ได้เวลาเขย่าเซียมซีกันครับ
ท่านที่ได้ร่วมผ้าป่าโกชาผ้าป่าปีเกิดนะในปี ได้รับไปแล้วนะครับไม่มี
นี่พระหลวงพ่อพระยืนนะครับเป็นไม้โบราณนะครับ
ทำบุญ
หลวงพ่อพระยืน
มาก็ใส่ซุ้มมานะ ต้องเดินวิหารนะ ต้องการ
ความไม่แน่นอน
เอ๊ะ ว่าเลยนะครับแปลงเมานะครับนะเออ
นี่หนูดีก็มารับน้ำมนต์
ขอถวายสังฆทาน นะท่านผู้เป็นเจ้าของ ขออนุญาตเชิญมานะท่านเอาของโมทนา
หลังปิด
อ่าอธิษฐานก่อนนะคุณเพิ่มนะ
หลังจากปิดทองเสร็จนะครับก็มารับพรมน้ำมนต์ครับ
เออช่วยดูหน่อยอ่ะ มือแปลแปล แปลหน่อยแปลหน่อย ถ้าใครจะ นะหน้าทองนะครับเดี๋ยวก็เวลานะครับ นะเดี๋ยวทองขอภูมิ นะฮะ ขอเชิญเลยนะครับนะเดี๋ยวไปเจอนะหน้าทองกัน นะครับก็เป็น วิหารนะครับนะ เราได้กราบไหว้องค์พระประธานอุโบสถ นะครับในวิหารเก่าแก่ นะครับ นะครับ
อันนี้ก็
สวรรค์
ไหว้พระเสร็จแล้วก็พรมน้ำมนต์เสร็จแล้วนะครับ
นะครับนะเมื่อได้เสร็จแล้ว
เดี๋ยว เดินทางไปต่อครับ
อยู่ในเทวดานะครับนะ
สาธุสาธุจบ นะ อาเจริญบุญเจริญศรัทธาด้วยกันนะ นะสำหรับผ้าป่า
อันนี้ก็มาถวายสังฆทานครับ ถวายสังฆทาน
พระเจ้า
นี่นั่งรอคิวครับ ถวายสังฆทานต่อครับ
นะ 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 รับรับรับประทานแล้วเราแกงของเรา รับที่ ทางบ้านได้ อ่าโรงเรียนนะครับนะ ลูกลูกลูกหลานหลานนั่งที่เบียดเบียนนะครับนะเนี่ยนะครับนะเป็นคนที่นะครับนะผมที่ สังฆทานัง ปริคันหา ให้ไว้นะนะ แล้วก็บริเวณ ที่ทารัตัง สังฆทาน พร้อมทั้งของบริวาร อ่าถวายได้เลยครับครับถวายเลยครับ
นี่หนูดีก็ถวายสังฆทานกับแม่นะครับ กับพี่สาว
อ่าอันหนึ่งอีกอันหนึ่งของใคร
นี่ไหว้พระทำถวายสังฆทานเสร็จนะครับ
นะของวัดบางกระดีเชิญได้ฝากชื่อไว้เป็นทุนฝากนามสกุลไว้เป็นทรัพย์ครับ
ตอนนี้ก็จะเดี๋ยวไปดู ของกินกัน ภายในวัด ว่ามีอะไรกินมั่ง เดี๋ยวไปดูกันครับ
นะ รักหลวงพ่อพระยืนวัดบางกระดีกัน
เดี๋ยวตามไปดูกันครับผม
นะหุงข้าวอย่าได้เสียดายไฟนักบุญนักศรัทธาทุกท่าน
โอ้เหมียว เหมียวปีนโม
นะถ้าที่จะทำการ
ไปหนูดีเดินนำหน้าไปแล้ว ตอนนี้เดินไปดูของกินกันครับ
นะครับแต่จะเลยบอกเดี๋ยวนะครับนะเข้ามา
หนูดีมีพระป่าลอยฟ้าด้วยหนูดี
เลยติดพระป่า
มีพระป่าลอยฟ้าด้วย
จ้านะครับนะติดพระป่าลอยฟ้ากันก่อนเลยมาซื้อหินปูนทรายกันนะเออเออ ละเออบอกบอกเจ็ดเออนะเออ
นี่ครับมีพระป่าลอยฟ้าด้วยครับ
ในสิบสองราศีน่าจะได้สุขน่าจะได้ใสน่าจะได้รับราศี
เดินไปดูของกินกันครับเดี๋ยวเดินไปดูของกินกัน
น่าจะได้มีราศี และน่าจะได้มีมงคล แต่รับญาติท่านใดทำบุญหนึ่งร้อยบาทก็จะได้รับพระศักดิ์สิทธิ์นะครับ หรือว่าไม่อยู่กับเราเดี๋ยวก็จะไปเก่าที่โลกและจะไปถูกใจที่หลานที่เนาะ
ไปดิเดินเร็ว
เขาบอกว่าทำบุญจิตใจของเราก็สดชื่นชีวิตปราบเรื่องสุขสันต์และหันษาชีวี พระพุทธศาสนา วัดบางกระดี่จะเจริญได้ ก็ต้องอาศัยน้ำไม่โกหกเมืองนรกยกยากลำบากแน่ ตั้งใจไปทางวัดอย่าง
ดูนะครับดูบรรยากาศได้ไหมครับ
แรงดวงเจ้าได้ของจากข้าง
ดูของกิน
เอาจากภาษาวัดได้บดี จบและจบ จะได้รับ แล้วเราก็จะได้รู้
มีร้านไก่ย่าง
จากนู้นก็มี เพราะว่าวันนี้เราเดินทางยังไง
เดินแล้วคอแห้งครับ หนูดีหิวน้ำนะครับ
รักเออพระย่ารักหนูนะ เออต้องดูแลย่าด้วยนะ เอออายุมั่นขวัญยืนลูกความเจ็บอย่าให้ความได้อย่ามีนะ ให้ครอบครัวของหนูได้ดิบได้ดีให้มีหน้าที่การเงินการงานการเงินการงานให้มีเออมาให้แม่กับพ่อกับแม่ย่าดีใจเกิดปีอะไรลูก เกิดปีอะไรปีไก่ปีละกา โลกเขาบอกว่าจันนำพา เอออายุมั่นขวัญยืนลูกไปเดี๋ยวไปย่านะไอ้ติดของพระ หนูจะได้มีผิวพรรณวันนะหาเพียงไรจะเทียบอะไรจะเทียมฤทธิ์จะ
นี่อร่อยยัง
ครับยังอุปถัมภ์สนับสนุนในงานบุญประจำปีบุญใหญ่ ของวัดบางกระดี่
ชิงช้าสวรรค์ด้วย ชิงช้าสวรรค์มีบ้านลม เดี๋ยวนี้ระวังรถโลกข้างหลังรถ เอ้หนูดีเล่นนั่งไหม นั่งไหม กำลังปรึกษาเหมือนเขาจะเล่นหรือยังไงครับ
เขาบอกว่าดังมีโรงงานใหญ่ๆเป็นเจ้าของกิจการโรงงาน เออเนี่ยดีทั้งนั้นนะครับแต่ละคุณเนี่ยอานิสงส์มันก็แตกต่างกันเนาะ
ตามธรรมเนียมมีปลาโป่งครับ
วันนี้ไม่ได้ไม่เป็นไรไม่ซื้อไม่เป็นไรหรอกเนี่ยยิงโดนได้เลยลูกละตัวนัดละตัว เนี่ยแค่นี้ได้เลย แค่นี้ได้เลยลูกละหนึ่งตัว ยิงโดนได้อย่างเงี้ยไปเลยนะครับตัวใหญ่ๆอย่างเงี้ยไปเลยนะครับตัวใหญ่ๆแจกลูกละตัวนะครับแจก
ใครอย่าลืมตัวคนเสียหาย ลืมเส้นติดจิตดาข้ามากมาย ถ้าไม่ตายหาได้ไม่ยากนาน ไม่เคยซื้อก็ยังไปเรื่อยเรื่อยเป็นมื้อเป็นคราวทั้งคราวหวาน เมื่อพ่อแม่แก่เฒ่าชราการ จงเลี้ยงท่านอย่าให้อดรันทดใจ พระจอมความสว่างอย่างห่างทางสวรรค์
พอดีเจอร้านประจำเขาครับ
หากแม้ว่าเราจะไม่ทำดีในแดนดินจากเถวินถึงสวรรค์นั้นอย่าหมายมันเป็นไปไม่ได้
เฟรนช์ฟราย
No impossible understand ก็คงร่ำรวยร่ำรวยรวยด้วยบารมีหลวงพ่อดีองค์ศักดิ์สิทธิ์เออชีวิตของเราจะได้ยืนยาวชีวิตของเราจะได้ยืนยงก็เพราะว่าเราได้ถวายเครื่องสักการะ
ได้เฟรนช์ฟรายกินแล้ว
เออแก่ก็เพราะว่าชีวิตของ
เดินตามแม่มา
หมดหมดอยู่หมดโรคหมดภัย มาไม่ได้ พระโมคคัลลานะ การรู้เรื่องรองจากพระศาสดาก็ไม่สามารถจะกล่าวได้
ได้ก็ได้หอยทอดนะครับได้หอยทอดไปกิน
ได้ นอกจาก
นี่
พลังกำลังก็ขอให้ตั้งมั่นจากพระโสดาบันให้อย่างว่าตาม
อร่อยไหม
ตรงมาขอให้
ร้านต่อไปไก่ย่างลุง
อีกหนึ่งค่ำคืน
ของขายเยอะอยู่นะครับวันนี้
เอาประกาศไว้ประกาศไว้ ด้านหน้าเวทีชื่องาน
หลังของวิหารหลวงพ่อพระยืน
การกุศลด้านหลังท่านที่เคารพ
ลืมเห็นไข่คาบ
นะเป็นนานะหน้าทอง
ไม่ได้มอง
นะทำพิธีลงหน้าหน้าทองให้กับนักบุญนักศรัทธาถือได้ว่า เป็นบุญวาสนาร่วมกัน นะที่
นะต้องรวยนะครับ นะครับ
นะเป็นการปิดทองบูชาพระนะบูชาทอง ที่อาจารย์
อันนี้ก็จะเดินทางกลับบ้านกันแล้วนะครับ
นะอยู่ที่อุบาสกอุบาสิกาท่านผู้เคารพศรัทธานับถือ พอเงินพอทองติดใบดอกดอกใบหนา
นะครับสำหรับหนูดี family นะครับต้องขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะครับ แล้วพบกันใหม่ครับผมบ๊ายบาย
นะจากแรงใจแรงศรัทธาประดับประดาบูชาถวาย
บ๊ายบาย บ๊ายบายครับ
นะให้เป็นร่มเงาให้กับเราต่อไปใน